บางทีแค่ได้ยินสโลแกนก็อยากไปเที่ยวแล้วนะ ที่ชัยภูมิมีที่แบบนั้นเลย แลพระใหญ่กินปลาเขื่อน แค่สองวลีนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นทริปบ้านท่าหินโงมแล้วล่ะ ที่นี่เขาไม่ได้เป็นแค่หมู่บ้านธรรมดานะ แต่เป็นหมู่บ้าน OTOP นวัตวิถีเลย ก็คือเป็นชุมชนที่เปิดให้เราไปสัมผัสวิถีชีวิตกับของดีของเขาแบบจริง ๆ จังๆ ส่วนแรกของสโลแกน แลพระใหญ่ ก็คือไปไหว้พระใหญ่คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่กันค่ะ ส่วน part 2กินปลาเขื่อน อันนี้ก็ตรงตัวเลย คือไปชิมปลาสดๆ จากเขื่อนนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อน เสน่ห์ของที่นี่ไม่ได้มีแค่ในสโลแกนนะ ยังมีอะไรให้ทำอีกเพียบ เราจะได้ลองทำกิจกรรมต่างๆ สัมผัสวัฒนธรรม แล้วก็ประเพณีท้องถิ่นแบบใกล้ชิดเลย เขาบอกว่าใครที่มาเที่ยวที่นี่นะ จะได้เจออะไรพิเศษพิเศษที่น่าจดจำกลับไปแน่นอน ก็คือรับประกันเลยว่าจะได้เจอแต่ของสวยๆ งามๆ แล้วก็เรื่องราวน่าทึ่งที่นี่ แล้วถ้าให้สรุป feeling ของการมาเที่ยวที่นี่ล่ะ มันจะเป็นทริปแบบไหนกันนะ คำตอบอาจจะง่ายกว่าที่คิด เพราะเขาสรุปมาให้สั้นๆ ง่ายๆ ด้วยคำนี้เลย